อ่าสวัสดีครับพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามนครนายกนะครับสนามอบจนครนายกนะครับนี่ผมก็อยู่กับโค้ชนะครับอ่ารบกวนโค้ชแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชหนุ่ยนะครับธงชาญศรีชมพูพานนะครับ โค้ชของนครนายก เอฟ ซี นะครับ
ครับเอ่อวันนี้ตอนนี้เป็นวันนี้เราเป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ อ่าอ่าโค้ชมีเป็นไงครับตอบพร้อมของทีมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อุ่นเครื่องแมตช์แรกนะครับ ซึ่งก็รวมตัวกันได้ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ อุ่นเครื่องเร็วเพราะว่าอยากดูตำแหน่งที่น้องเขาเล่นนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยเห็นเขาเล่นเลย นะ การซ้อมน่าจะเต็มรูปแบบว่า น่าจะประมาณปลายปลายเดือนนี้นะครับ เพราะตอนนี้ก็เริ่มมีทยอยเข้ามาบ้าง มีมาเทสด้วยบ้าง นะก็เลย เรื่อง คาดหวังเรื่องระบบเรื่องอะไรตอนนี้ก็ยังก็ยังไม่มี เพราะว่าเรายังไม่ได้ซ้อมเรื่องเกมกันเลยครับ
อ๋อครับแล้วตอนนี้ยังเปิดรับอยู่ไหมครับหรือปิดแล้ว
ตอนนี้ยังเปิดรับอยู่นะครับ ยังต้องการหน้าเป้ากับ แนวรุกข้างบนอยู่นะครับ แล้วก็กลางรับครับ
อืม
ยังต้องการอยู่ครับ
เราจะเริ่มแข่งประมาณเมื่อไหร่ครับ
สมาคมแผนไว้วันที่สี่ กุมภานะครับ จนถึงประมาณยี่สิบหกมีนาครับ
อืมครับ ระยะแข่งประมาณกี่ กี่เดือนครับเดือน
น่าจะเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆอันนี้คือยังไงครับถ้าชนะก็ไปไหนต่อครับ
ถ้าทีมได้แชมป์ก็ขึ้นไปเล่นที่สามเลยครับโซนภาคตะวันออกครับ
อ๋อเขาขึ้นได้เลยใช่ไหมครับไม่ต้องมีมินิลีกอะไรอีก
ไม่มีมินิลีกครับ ขึ้นได้เลยครับ
อ๋อ
โดยอัตโนมัติครับ
เอาเฉพาะแชมป์เหรอครับ
เอาเฉพาะแชมป์ครับ
อ๋อครับอ่าแล้วอันนี้มีอะไรฝากถึงแฟนๆนครนายกบ้างครับ
ก็อยากให้ติดตามเชียร์กันนะครับ ปีนี้นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ประธานสโมสรก็ต้องการหวังให้กลับขึ้นมาเล่นลีกอาชีพเหมือนเดิมนะครับ เรื่องตัวผู้เล่นที่เรามีบางส่วน นะครับ กับน้องๆที่เข้ามาเสริมนะครับ จาก ความอนุเคราะห์ของ ชลบุรี เอฟ ซี นะครับ ก็เป้าหมายเราก็คือต้องการเลื่อนชั้นครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับผมไปเจอกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับโค้ชครับ
ครับสวัสดีครับ